ชื่อว่าอะไรครับ
ครูไพบูลย์ท่านตั้งให้ชื่อไตรเทพณเมืองปทุม
ไตรเทพณเมืองปทุม
ครับผม
พี่เคยถามคุณลุงไหมครับว่าทำไมจึงตั้งชื่อว่าไตรเทพ
แก
ครับ
บอกว่าไตรแปลว่าสามนะลูก
ครับ
เทพคือเทพยดา
อ๋อ
เอาเทพทั้งสามมารวมกัน
โอ้โหเป็นชื่อ
พอตั้งเสร็จก็พาเข้ากรุงเทพเลย
โอ
ครับผ้ม
เป็นเทพที่สี่คือพาเข้ากรุงเทพ
ครับกรุงเทพสี่
ครับผม
ครับ
ครับผม
ฮะ
แล้วก็ได้บันทึกแผ่นเสียงเลยนะครับ
ก็ยัง
อ๋อยัง
ก็อยู่มาประมาณเป็นเดือนนะ
โอ้
เพราะว่าไม่เป็นเลย
ตอนนั้นยังร้องเพลงไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ครับ
ไม่เคยร้องเพลงออกไมค์เลย
แล้วครูเขาเป็นคนสอนเหรอครับ
แกบอกว่าให้ฟังนักร้องดังๆที่เขาร้องกันหลายๆคนให้ฟังนักร้อง
โอ้
ไม่ได้สอนว่าร้องอย่างนั้นอย่างนี้เปล่าเลย
คือไม่สอนตรงๆให้สังเกตเอาให้ฟังเอาเองจับทางเอาเอง
เปล่า ให้ฟัง ครับผม อ่าฮะ
พี่ก็ฟังจากคนนั้นคนนี้รุ่นพี่ๆในที่สุดได้บันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกปีไหนครับ
ฮะ หลายๆท่าน พ.ศ. 13นี่แหละ
ก็ปีนั้นเลยที่เข้ามาเลย
ใช่ครับผม ครับผม
2113 เป็นนักร้องคนเดียวที่โชคดีมากครับไม่เคยผ่านเวทีการประกวดใดๆทั้งสิ้น แต่ได้บันทึกแผ่นเสียง แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เป็นบรมครูตั้งชื่อให้ว่า ไตรเทพณเมืองปทุมแถมเพลงแรกที่บันทึกแผ่นเสียงนั้นครูยังแต่งให้ด้วย
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่า
พระคุณท่วมฟ้า
ครูเล่าให้ฟังไหมครับว่าทำไมถึงมอบเพลงนี้ให้พี่ครับ
ผมเป็นคนรักแม่บอกว่าอยู่กับแม่ไม่เคยห่างแม่
ครับ
แล้วท่านก็แต่งออกมาเลย
โอ้
ครับผม
แต่งจากเรื่องจริงชีวิตของพี่
อายุ 18นี่ยัง ไม่จากแม่ไม่ได้คิดถึงแม่
เหมือนรุ่งสุริยาเลยครับอายุ19มันยังนั่งหน้านวลอยู่เนี่ย
ครับผม
ตกลงอายุ18ไม่เคยจากแม่
ครับ ครับผม
บันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกจึงเป็นเพลงเกี่ยวกับแม่
ครับ
และวันนี้เราจะได้ฟังกันนะครับเพลงแรกในชีวิตการร้องเพลงบันทึกแผ่นเสียง ในสมัยที่ใช้ชื่อว่าไตรเทพณเมืองปทุม ผลงานของบรมครูไพบูลย์บุตรขัน อัดเสียงวันนั้นไม่เคยร้องอีกเลยครับ วันนี้เป็นครั้งแรกเช่นกัน พระคุณท่วมฟ้า เชิญครับพี่